โอ้
ฮาดอยู่ข้างทางพี่น้องเบิ่ง โอ้เบิ่ง เฮาใครอยู่เฮาบ่บานปานใด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่เช้าคือเก่านะคะ
ครับ
วันนี้สาวผู้ไทยก็อยู่ที่ตำบลกกตูมอำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะคะ
ครับ
เพิ่งมาไต่เห็ดระโงก
อืม
เป็นมือที่เราจักมือละสามมือแล้วเนาะ
อืม เอาเห็นแล้วครับนี่ นี่ เป็นขาวๆครับสองไข่ เอาลุ้นกันต่อครับมื้อนี้ก็ได้ <laughs> สิเป็นจั่งใดเนาะ
จ้า
ไปครับ โอ้ครับ พอแล้วพอแล้ว โอ
คือเดี๋ยวก็มองเมื่อวานนี้เลย
้ หลายดอกครับแปดดอก เขียนห้องครับมื้อนี้
บ้านเฮาเขาไม่ได้ฝนเนาะ
อืม
มาจะลึกขนาดเลย
แต่มันเกิดเป็นหมู่ดีอยู่ปีนี้ครับ
เนาะทำไมคือว่าจะไฟไหม้ก็ตามเนาะ
อืม อยู่ข้างทางครับหนึ่งดอก
ระโงกเหลืองงามๆนะคะ
อ๋อนี่ ขาวน้อยดอกนึง นี่นี่นี่
ได้อยู่ผู้เดียวอีกแล้วอันนี้ก็ดี
อืม
เบิ่งดอกนี่
โอ้ย ใหญ่เลยครับ
อยู่ผู้เดียวเลย เป็นไง ปึ๊บ
เลิกแน่นอน
เมื่อวานนี้ก็มาบอกไม่เห็น
ไม่เห็น
ก็มากองโฮมด้วยกันหมด
เห็นขาวๆสิ อืม หนึ่งไข่ครับ
เป็นไข่ก็มี เป็นโคนก็มี ให้เพิ่งเข้านะคะ ดอกงาม
ยังเหลืออยู่เนาะ
อืม โอ้เห็ดไข่
อืม
ฮึบ โอ้ดอกงามขนาด
โอ้ขาวครับดอกหนึ่งครับ ดอกใหญ่แท้ ว่านี่บ่เห็นเนาะโอ้
ไม่เห็น
ขานี่
กระยะแต่มันก็ยังสวยอยู่นี่ใหญ่เนาะเฮ้ย
โอ้ตุปูดีขนาด
อุ้ยขานั่นเลยเขา
แล้วก็ได้สองดอกครับมื้อนี้เหลือเนาะ
แมน
ลองหาเห็ดไข่ไปนำ ลองหาเห็ดไข่ไปนำวะ
เมื่อวานนี้มาอยู่เลยมาจอบอยู่เลย แต่ไม่เห็น
อืม
ยังงงอยู่เนาะ
งามแท้ ใหญ่ไวอยู่ครับ
อืม ไอ้เขาจงไว้บนนี่บ่
บ่
เอา เขาคือว่าไงไว้สัก
เอาเมื่อวานบ่เห็น
บ่แต่พูดแห่งบานเลย
นี่เนาะ
เมื่อตองมันเป็นยกยกเนาะ
อืม นี่อีกดอกหนึ่งครับ อันนี้ในการนี้
กลมๆเนาะ นี่ นี่คือจุดเตอร์สองในเมื่อวานนี้บ่
อืม นี่ครับ
ระโงกเหลืองนะคะ ที่อยู่นี่สองดอกคนใด ฝาแฝด
เราจะไปเห็นแล้ว เสียงเขียดเสียงกบก็ห้องขนาด อีกดอกนึงครับ สาวได้เห็นแล้วครับ ยางมาไกลตึก อืม นี่ครับ
ฝนตกห้ามจนเป็นหมดเนาะ
อืม
เป็นแบบลึกคือเป็นขี้ตุ่มแท้
ดินแปน
ดินเป็น แต่เฮ็ดมีเป็นบ่
อืม เบิ่งเข้ามานี่นะ จะได้แข็งอยู่ครับ อืมมีแนวจอเลยนะ
ออกน้อยเป็นตะแพงคักเนาะ
อืมแต่แซ่บเลย
รับยัง
อืม
รับยัง
ครับนะ ครับอยู่นี่ โอ้ยเห็ดระโงกขาวสามดอก เมื่อนั้นได้
ต้องใส่ไข่ได้ไข่หนึ่ง
ไข่หนึ่งเมื่อวานบ่ได้ครับ
ใหญ่
ค่อนข้างเลิกนะ เอามีดไง งัดเอาเลยครับ โอ้เลิกอยู่ดี
พ่อป่านเฮ็ดปวกว่าถุงเท้าคือไม่ได้อันนี้ โอ้เงินมาแต่ไกลค่ะคนก็ดีเนาะ
มีสองดอกครับ อืมเลิกแห้งสมพอจงบ่เห็น
ไม่เห็นไข่ไม่เห็นผลแตะไม่เห็นดินแตะแล้วนะคะ เห็ดละโงกขาวกำลังออกใหม่บ่เนาะ ทีไม่ได้ไปทางใดแล้วเนาะเฮาเนี่ยเนาะ <laughs> ช่วงนี้นี่เนาะ
ไม่ได้ออกใหม่แต่มันออกตืมมาซื่อ
อืม
เอามองเก่า
อืม เห็นสองไข่ครับนี่ เป็นเห็ดระโงกเหลือง นี่ครับ
โหดเมื่อวานนี้นะคะเนี่ยยังสูงเลย
คนหลายๆดอก
เติบอยู่คนกะเนาะ
หงพกไว้ใช่ไหม
ที่มองฟุกไว้อยู่พี่
นี่ โอ้มันพกไว้นะ มันใหญ่ก็ดอกครับ นี่มองบุพกผัด หูยังมีอีกด้วยทางขางนะ
เอาอยู่บ่
เอาละ
แสดงว่าสองดอกนี้ก็เอาเนาะ
อืม
พอดีแกงแสบเลยตัวนี้
ก็ยังเกิดเรื่อยๆอยู่เพราะว่ามันฮอดฤดูไปแล้วครับ
แม่ปีนี้หอฤดูเห็ดไข่ไว้นะคะ
อืม พอบ่หลายปีนี้ นี่มึง
เมื่อวานนี้เอาอยู่พี่
ว่า เออเมื่อวานมันอยู่ใต้ดิน
ขนาดเลย ปาด
เกือบเกือบ
หอมขนาดเลย
เกือบไม่ได้นะครับ ยังติดกัน
เห็ดไข่ทั้งคู่ โอ้ยนี่
โอ้ย งามแท้
เมื่อวานนี้ฮอนมีเห็ดดอกดอก ดอกนะ ปาดพูดนะ บุย
โอ้ยต่ำปนนะซ้ำครับ
เนาะ
นี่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 
เอา สองดอก
มันเป็นสามผู้บอก
ใส่สามโอ
พี่ดี้ อืม คนนี้ได้หกดอกคนได้ครับ บอกอีกครับบอกไกลกันปานใดนะ
ปาดดอกนี่นะเฮ้ย
สูงครับ
ฮึบฮึบ
โอ้โหบังขาเพิ่นครับ
บุ
ปีนี้นะ สมบูรณ์ดีขนาด โอ้
มืออื่นจะอย่างบ่บุ
ผมหมานเฮ็ดละโงกปานใดครับหมานเฮ็ดไข่อยู่มื้อนี้เนาะ
เนาะ
นี่ในการอยู่ เฮ็ดเพิ่งเขาครับ
ก็เป็นยังเป็นดอกตูม แบบ อันนี้อยู่เนาะนี่ เห็ดเพิ่งเข้านี่นะแซ่บแซ่บเด้อเข้า แบบแซ่บอีหลีเลย
อืม ดอกหนึ่งครับ
โอ้ยขี้ตมโอบขนาดเลย
เป็นมรดกครับท่าน จักดอก
สามจ้า
หลายดอกวะ
สามค่ะ
สามเหรอ
สามจ้าจะหักคืออย่างนี้ โอ้ยสามไอ้สี่
อืม
โอ้โห
<laughs> ปาด ดีก็เห็น
เนาะ
ดีก็ให้บาน
อืม แสดงว่า ถือว่ายังตูมอยู่ได้นี่เนาะถึงว่าจะน้อยก็ตาม
อืม ถ้ามันน้อยแสดงว่ามันจะกัน
อยากหมดแล้ว
อยากมืด
โอ้ย
พอแล้วครับ
มันก็ย่างก่อนเลย มันก็เห็นก่อนน่ะแล้วเนาะ
โอ้ สี่ดอกสี่ดอก นี่
สิได้อีกได้อีกบ่
จักข้างหน้าคนไหนจะได้อีกที่เจ้าคน
อืม
โอ้เลิกอยู่เนาะ
ลึก
อีกคือกำลังกินนะดอกที่สองที่สามนะ
ใส่ ดอกที่สาม
อืม มันเลิก เราไปได้เฮานี่พลมือนี่
เนาะ ข้างหลังที่เคยได้หลายๆเนี่ยไม่ได้เนาะวันนี้ได้น้อยนึง
อืม ไอ้งูงูขาวมันจะเบิดแล้วข้างล่าง สองดอกครับพี่นี่
น่ารักขนาดดอกเพิ่น
เขาเห็นไว้ดอกหนึ่ง
บ่
อืม
เรื่องนี้บ่
อืม นี่นี่ นี่ออก
โอ้สีสวยขนาดเลยไม่ได้หมู่เพิ่นบ่
ครับ
ไม่ได้เลย
เหลือว่าเมื่อวานเอาอยู่นี่ครับ
แม่นบ่
ฮาร์ดอยู่ข้างทางพี่น้องเบิ่ง โอ้เบิ่ง เอาใครอยู่ห้องบานปันใดครับ ยังได้อยู่ อืมตัวนี้ขานี่แล้ว อืม พ่ออยู่นี่ใครหนึ่งครับ ใหญ่โนนมาแล้วครับอีกโนนหนึ่งแล้วก็พ่อสามดอก
นอนละดอกสองดอกสามดอกเนาะ
อืม ใครยังตูมอยู่
ถ้าเห็นบานนี้อ่อนแรงเลย
มันแรง <laughs> แต่บานหลายอยู่ครับเพราะว่า
ยังเหมือนแล้วเนาะ
เขาบ่เห็นเมื่อวานนี่
มื่ออื่นก็สิมาอีกอยู่ดอก
อืม
มาเบิ่ง
นี่ครับ หนึ่งดอก ตื่มกันโอ้แต่ ตื่มไปตื่มมาก็ได้อยู่ด้วยครับ
อืม
ทั้งเห็ดไข่ทั้งเห็ดระโงกอยู่ ปนกันมานี่ นี่
คือดอกง่ายแท้
ดอกใหญ่เด้อ
เป็นผู้เดียว
เออเขาเห็นเด้อนี่
บอก
เออ
แต่ค่อยจอง
กำลังก้มเอาเห็ดพ่อหนังได้อยู่กำนึงไง
เงยขึ้นมาเป็นให้ละโงกบ่
โอ้เออ สองดอกครับ อืม
เห็นอะไร
เห็นอะไรไหมแดงๆนี่ครับ
โอ้ลงนกยูง
เมื่อวานนี่บอกเขาได้ดอกหนึ่ง
ค่อยได้ดอกหนึ่งบานนี่
เฮ้ยถือ
ละโงกเหลือง
โอ้เรืองเหลือ อ๋อสองดอกครับปักใหญ่หนึ่ง
สองดอกใหญ่คักเต็มตาแน่นอนสองดอกนี้
โอ้เบิ่ง เห็ดแห้งเห็ดแห้ง
ไม่รู้ ไม่ยุ่งกันเลย ดูนะ โอ้
อยู่นี่ครับอีกสองดอก อืมเห็นเรื่อยๆอยู่
โอ้เหลืองหลายมือนี้เนาะสองดอกได้
สองบอกใส่โอ้ยพุ่นดอกหนึ่ง
โอ้ ปาด
นี่ไว้อยู่สะ
เห็นไหมบอก
มี
ไม่เห็น
มันบ่เห็นนี่แล้วจังว่ามันใหญ่ไว้ เมื่อวานเมื่อก่อนมาจอบอยู่ เลาะหลายนวลแล้วครับมื้อนี้ก็ได้ นี่
ตัวอยู่
ได้อยู่
มืออื่นกับสิมาอีมือหนึ่ง
ครับมันจอบลงเบิ่ง
มาลองเบิ่ง นี่
อืม หามันนวลอื่นมันยังอยู่นะ
แต่โนนเลาะที่สาวไทยมาสองสามมือนี่ก็คือ
เนาะ
ไม่ได้แล้วก็เลยสิไปอี
อืม ยังไหวแล้ว
โนนหนึ่งนะคะมืออื่น
ครับ หาอีกโซนหนึ่งก่อน
จ้ะ
อืมก็ได้อยู่มื้อนี้นี่ นี่ อันนี้ดอกบานกับเห็ดเพาะฝ่ายเห็ดเพาะหนัง
รวมกัน
รวมกันครับพี่น้องเอาทุกอย่างหั่นล่ะ บานนี่แห้งแล้วก็เฮาก็บ่เอา
จ้ะ โอ้ก็ถือว่าได้งาม
ไปหมานหมานเติบอยู่อืม
อืม
ทั้งเห็ดไข่ทั้งเห็ดระโงกมื้อนี้เรื่องขาวครับเอามื้อเอาไว้มื้ออื่นมื้อหลังพ้อกันใหม่อีกเทื่อนึง
จ้ะ
ครับเอาเป็นจังใดก็ได้แนวใดก็ สิลงให้เบิ่งเนาะ
จ้ะ
แล้วก็หลังจากนั้นก็น่าจะ เดินทางไกลคือเก่า ครับ เอามื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ ไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ